ผอมเหมือนกัน แต่ทำไมโปรแกรมการฝึกถึงต่างกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับว่าทำไมเราถึงไม่สามารถเอาโปรแกรมของคนอื่นมาฝึกได้นะครับ ซึ่งก็คือสำหรับผม train คนใหม่นะครับ ผมจะไม่ค่อยยกวิชาการศัพท์อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าคนใหม่เขาจะเข้าใจยากนะครับ จะใช้ศัพท์ง่ายๆพูดง่ายๆนะครับ แต่ที่นี้ก็คือคลิปนี้นะครับ ผมต้องยกเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือให้น้องคนที่มา train ผมเข้าใจว่าจริงๆนะครับ ผมใช้หลักการวิทยาศาสตร์ train ให้นะครับ ซึ่งงานวิจัยนะครับวิทยาศาสตร์ที่เขาวิจัยมานะครับเขาวิเคราะห์ก็คือวิจัยว่ามนุษย์เรานะครับมีร่างกายทั้งหมดนะครับ ก็คือ body type 3 ชนิดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม body type แรกนะครับ ดูว่าคุณอยู่ body type คุณมี body type ในรูปภาพ 3 ชนิดนี้ก็คือคุณตรงกับชนิดไหนนะครับ เดี๋ยวคุณก็ดูนะครับ ซึ่งผมจะเริ่มตั้งแต่ขวามุมสุดนะครับ เรียกว่า ectomorph นะครับ ectomorph ก็คือคนที่ผอมมากๆนะครับ เหมือนกับน้องในภาพข้างล่างนี้ครับ ก็คือแบบผอมมาก คือไม่ได้ผอมลงพุงนะครับ ผอมๆแบบว่ากินอะไรเข้าไปนะครับ กินน้ำตรงน้ำตาลกินอาหารแย่ๆ ก็คือไม่อ้วนนะครับ ร่างกายมันจะไวต่ออินซูลินนะครับก็คือเผาผลาญหมด พูดง่ายๆว่าเผาผลาญดี คุณก็เคยเห็นเพื่อนคุณลักษณะนี้ก็มีนะครับ เหมือนกับในห้องเรียนก็จะมีอยู่คน 2 คน 1 คนประมาณนี้นะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ซึ่งก็หนึ่งนั้นก็คือเป็นน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคย train ให้นะครับเรียกว่า ectomorph เดี๋ยวถ้าคุณดูง่ายๆดูให้ดูคุณหุ่นคริสฮีเรียนะครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับโครงสร้างเล็กๆก็คือไขมันแทบไม่มีกินอะไรแทบตายก็ไม่อ้วนแทบจะไม่มีไขมันนะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู body type ที่ 2 ตรงกลางนะครับ เรียกว่า mesomorph หรือว่าผอมลงพุงนะครับ ซึ่งก็คือผมขอยกเอารูปภาพผมประกอบนะครับ หรือที่เรียกว่า skinny fat ผอมลงพุงนะครับ ซึ่ง body type ลักษณะนี้จะมีเยอะมากนะครับบอกเลยว่าส่วนมากผู้ชายก็จะผอมลงพุงมีลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นโดยทั่วไปนะครับแล้วเราจะไป body type สุดท้ายนะครับ เรียกว่า endomorph นะครับ ก็จะเป็นคนอ้วนเลยนะครับเข้าให้ดูหุ่นนะครับ รูปต่างชาตินะครับ ซ้ายมือนะครับก็เป็นคนอ้วนเลยนะครับ โครงสร้างจะใหญ่ร่างกายค่อนข้างที่จะดื้อต่ออินซูลินนะครับ กินอะไรไประบบเผาผลาญไม่ดี ก็จะอ้วนง่ายอะไรประมาณนี้ครับคือคนอ้วนเลยนะครับ ซึ่งเรามารู้ชนิดร่างกายนะครับ3ชนิดแล้วนะครับก็คือ ectomorph นะครับ คนผอมมากโครงสร้างเล็กแล้วก็ mesomorph นะครับ คนทั่วไปนะคนปานกลางคนทั่วไป เป็นผอมจะอยู่คนลักษณะผอมลงพุงแล้วก็ ลักษณะสุดท้ายก็คือ endomorph นะครับ คนอ้วนเลยนะครับพูดกัน <laughs> ไม่ได้ว่ากันนะครับ คนอ้วนเลยนะครับ พูดกันตรงๆเลยนะครับ ซึ่งก็ body type 3เนี่ยนะครับ3ชนิดนี้ก็ จะมีระบบการกินการฝึก ที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกนะครับ รูปภาพน้องสองคนประกอบให้เห็นนะครับ ว่าผอมเหมือนกัน แต่ทำไมระบบการฝึก แตกต่างกันนะครับ เราจำ body type ได้แล้วนะครับ ซึ่งน้องคนนี้นะครับเป็น ectomorph นะครับ ก็ภาพ ด้านขวาสุดนะครับผอมมากนะครับกินอะไรแย่ๆก็ไม่อ้วนนะครับ น้องเขาหนักแค่50เองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้ชายถือว่าผอมมากนะครับ ตอนนั้นลุ้นแทบตายกว่าน้ำหนักจะขึ้น2กิโลนะครับ กินฝึกกันแทบตายนะครับ ซึ่งผอมมากๆนะครับ ซึ่งก็จะให้ดูน้องอีกคนนะครับ น้องคนนี้เป็น mesomorph นะครับ ผอมลงพุงเป็น skinny fat นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเอารูปน้องสองคนขึ้น นะครับ ให้ดูนะครับ ซึ่งน้องข้างบนนะครับที่เป็น ectomorph นะครับ ก็คือเป้าหมายเขานะครับ จะต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับ และกินในค่าพลังงานบวกนะครับ ค่าพลังงาน surplus นะครับ แล้วไขมันนะครับ ก็จะ แทบจะไม่ต้องลดเอา ก็คือพูดง่ายๆกินให้มีแรงเยอะๆ แล้วก็ไปสร้างกล้ามฝึก weight นะครับ สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับ ส่วนน้อง คนข้างล่างนะครับ เห็นไหม ผอมลงพุงนะครับ mesomorph นะครับ เป็น skinny fat มีพุงหมาน้อยนะครับก็ จะต้องสร้างกล้ามนะครับ และก็ลดไขมันในเวลาเดียวกันนะครับ เขาเรียกว่าทำ body recomposition นะครับ ซึ่งนี่ครับแค่ความต่างตรงนี้นะครับ อีกคนไม่ต้องลดไขมัน อีกคนหนึ่งต้องลดไขมันนะครับ โปรแกรมการฝึกก็ต่างกันแล้วนะครับ เราถึงไม่สามารถเอาโปรแกรมคนอื่นมาฝึกได้นะครับ ซึ่งน้องคนข้างบนนะครับ ก็คือจะให้ไป cardio หรือฝึก HIIT ฝึก HIIT อะไรไม่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่ายิ่งทำให้สร้างกล้ามเนื้อไม่ได้ใหญ่นะครับ เพราะ ยิ่งทำให้สร้างกล้ามเนื้อยากเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าจะต้องเก็บแรงเอาไว้ยก weight สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา ส่วนน้องคนข้างล่างนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อต้องสร้างปกติอยู่แล้ว แต่ทีนี้น้องเขาสามารถฝึกโปรแกรม HIIT ได้นะครับ เพื่อเอาไขมันออกนะครับ cardio ได้ฝึก HIIT ได้ฝึก Circuit Training อะไรได้นะครับ คนนี้ครับน้อง คนที่ผอมมากนะครับน้ำหนัก50กิโลนะครับ สร้างกล้ามอย่างเดียวกินให้เยอะ กินให้เยอะนะครับในค่าพลังงานบวกแล้วเก็บแรงนี่สร้างกล้ามอย่างเดียวนะครับ แทบจะไม่ต้อง cardio เลยผมบอกเลยว่าเคสลักษณะนี้นะครับ แทบจะไม่ต้อง cardio เลยครับ แต่น้องอีกคนนึงครับมีพุงหมาน้อยนะครับมีไขมันนะครับดังนั้นน้องอีกคนสามารถฝึก HIIT นะครับได้นะครับฝึก H ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่า burpee หรือว่าพวกท่าตระกูลที่ออกใช้แรงระเบิด explosive เช่นท่า squat jump switching squat jump อะไรที่ใช้แรงระเบิด ได้หมดนะครับเดี๋ยวให้ไปดูนะครับว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับ ส่วนการกินของน้องเขาก็กินในค่า maintenance นะครับ ก็คือถ้าเข้าใจง่ายกินแค่พออิ่มๆมันก็กิน ก็คือแคลอรี่ประมาณ ก็คือมากน้อยไม่เกินประมาณ500แคลอรี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับคือน้องคนนี้ครับไม่สามารถก็คือไม่ต้องไปฝึกแรงระเบิดนะครับเอาแรงไว้สร้างกล้ามอย่างเดียวนะครับกินให้เยอะๆนะครับ ในค่าพลังงานบวกนะครับส่วนน้องอีกคนเมื่อกี้เนี่ยครับที่ผอมลงพุงนะครับสามารถฝึก HIIT ได้เลยนะครับเพราะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่นะครับนี่ก็คือแค่ก็คือหุ่นลักษณะใกล้เคียงกันนิดเดียวแต่โปรแกรมการฝึกก็แตกต่างกันแล้วเห็นไหม ถ้าน้องคนผอมไปฝึก HIIT ฝึก HIIT เหมือนน้องคนนี้ครับผมบอกเลยว่า กว่าจะสร้างกล้ามได้ก็ ยากนะครับนี่ก็คือ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับว่าก็คือทำไมเราถึงจะต้องมีความรู้บ้างนะครับซึ่งเรามีความรู้เชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ได้เอาไปเถียงกับคนอื่นนะครับเรามีความรู้เชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะเอาความรู้นั้นนะครับ มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เอาความรู้นั้นนะครับ มาเปลี่ยนแปลงคนที่เรารู้จักคนที่เรารักเช่นครอบครัวเรานะครับ พ่อแม่เราเพื่อนเรานะครับแฟนเราอะไรแบบนี้นะครับเราไม่ใช่เอาวิชาการ ไปเถียงกับคนอื่นว่ากูก็มีความรู้ของคนอื่นผิดแบบนู้นแบบนี้ไม่ใช่นะครับก็คือ ไอ้จะถูกจะผิดนั้นมันเขาดูที่ผลลัพธ์นะครับก็คือวิชาการมันก็แค่เป็น guideline ให้เราเฉยๆนะครับว่าเอ้ยเนี่ยครับอย่างเป็น guideline ให้น้องสองคนนี้ว่าอ๋อน้องอีกคนนึงจะต้องฝึกอีกแบบนึงน้องอีกคนจะต้องฝึกอีกแบบนึงน้องอีกคนจะต้องกินอีกแบบนึงน้องอีกคนก็จะต้องกินอีกแบบนึงแค่กินแค่ฝึก ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับนี่ก็คือทำไมเราต้องมีความรู้เชิงวิทยาศาสตร์นะครับเพราะมันจะได้เป็นเกณฑ์วัดเป็น guideline ให้เราเฉยๆนะครับแล้วก็ลงมือทำนะครับคุณ มีความรู้เชิงวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ก็ลงมือทำถามว่าไม่มีความรู้เชิงวิทยาศาสตร์ได้ไหม ก็ได้นะครับถ้าคุณ ก็คือฝึกเอง ใช้เกณฑ์วัดเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็คุณก็ถึงเป้าหมายคุณดีมีซิกแพคมันก็ได้นะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เช่นก็อีกคนหนึ่งฝึก 3 เดือนรูปร่างเปลี่ยนนะครับ อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้มีความรู้มากมาย แต่ฝึกจริงจังฝึกหนักนะครับ ไม่ได้กินอาหารแย่ๆนะครับ กินอาหารที่ มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับอ่ะรูปร่างเขาเปลี่ยนกัน ก็ได้นะครับ มันไม่มีถูกไม่ผิดแต่การที่เรามีความรู้เชิงวิทยาศาสตร์นะครับ เรา ก็คือเราจะมีเกณฑ์วัดอ่ะเมื่อเราผิดพลาดมันไม่ ก็คือเห็นผลลัพธ์เราก็ยังมีเกณฑ์วัดไงว่า อย่างเช่น เฮ้ยเรากินมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะลดปริมาณแคลอรี่ลงอ่ะเราฝึกกล้ามเนื้อไม่ขึ้นเลย ไม่พัฒนาเลยนะครับ ไม่แข็งแรงเลยเรา ก็คือเพิ่มโปรแกรมการฝึกอาจจะเพิ่มเซตให้มากขึ้น อาจจะถ่วงน้ำหนักให้มากขึ้นก็ได้นะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาความรู้ว่าของตัวเองมีว่าตัวเองจบจากสถาบันนี้ของคนอื่นไม่เหมือนสถาบันของตัวเอง ของคนอื่นผิดหมดนะครับ ยกเว้นของตัวเองนะครับ แต่ ก็คือของตัวเองนะครับ ไม่มีผลงานเป็นรูปธรรมยังแปลงร่างตัวเองไม่ได้บางคนนะครับอ่ะเราก็ดูกันที่ผลลัพธ์นะครับ อย่ามาเถียงกันเชิงวิชาการนะครับ มีความรู้เชิงวิชาการนะครับ แต่ไม่มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรมนะครับอ่ะ ก็เท่ากับคนคนนั้นไม่มีความรู้เชิงวิชาการไง เอ้าถ้าคุณมีความรู้เชิงวิชาการนะครับ คุณก็ต้อง มีผลลัพธ์เป็นรูปธรรม อย่างน้อยอดีตคุณก็ต้องมีผลลัพธ์ ให้เราเห็นนะครับ บางคน จบเทรนเนอร์มานะครับ จบ personal trainer มา 5 ปี อย่าว่าแปลงร่างลูก train เลย ยังแปลงร่างตัวเองไม่ได้เลย แต่ชอบเอาวิชาการไปเถียงกับคนนู้นคนนี้ว่าของคนอื่นผิดผิด แสดงว่าคุณไม่ได้รู้เรื่องวิชาการจริง ๆ นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับอ่ะ เพราะ คุณเลือกวิชาการผิดกับตัวเองไง คุณยังแปลงร่างตัวเองไม่ได้ ก็เท่ากับคุณไม่ได้มีความรู้เรื่องวิชาการจริง ๆ ครับ ก็คลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะมาตัดคลิปออกกำลังกายปูพื้นฐานไปด้วยกันนะครับ ตั้งแต่การฝึกอกหลังขานะครับ รอติดตามนะครับว่าฝึกที่บ้านมันจะต้องฝึกยังไง ปูพื้นฐานออกกำลังกายยังไงนะครับ สู่การพิชิตฝึกพื้นฐานปลดล็อก แล้วก็ สู่เป้าหมายการมีซิกแพคที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ